สวัสดีครับพี่น้อง มื้อนี้มาเบิ่งบรรยากาศทุ่งไร่ทุ่งนาเด้อครับ หลังจากที่ฝนตกมาหลายมื้อแล้วครับ ผู้ใดว่าปีนี้ฝนสิแล้งครับ อยู่กาฬสินธุ์มาตกดีแท้ครับ เบิ่งเด้อครับ ข้าวก็กำลังสิงามครับ พอดีเลยครับ ครับ นำคันนาก็ปลูกบักเขียบไว้ครับ ปลูกบักเขียบ ปลูกกล้วยไว้ครับ พอได้อยู่ได้กินครับ ครับ เบิ่งไฮ่ใต้เด้อครับ ครับ นี่แหละครับ บรรยากาศทุ่งไร่ทุ่งนาครับ เบิ่งพี่น้อง หญ้าก็ยาวแล้วครับ บ่ทันได้มาตัดอยู่ บ่มีเวลาออกมาเบิ่งเลยครับ ครับ เบิ่งครับ นี่แหละครับ ตามคันนาก็มีต้นไม้ครับ มีต้นบัก ส่วนมากปลูกบักเขียบครับ บักเขียบกับกล้วยสลับกันไปครับ ครับ นี่ครับ ข้าวกำลังงามครับ ข้าวกำลังแตกกอกำลังงามครับ นี่ครับ บรรยากาศครับ ช่วงแลงๆ ครับ นำทุ่งไร่ทุ่งนาครับ พ่อแม่ก็เฒ่าก็แก่แล้วครับ เฮ็ดบ่ได้แล้วครับ ต่อไปสงสัยก็ต้องได้มาเฮ็ดเองครับ เฮ็ดนา ครับ เบิ่งบรรยากาศครับ ข้าวก็เริ่มงามแล้วครับ เนี่ยครับ เบิ่งไปเรื่อยๆ ครับ มีเวลาครับ มีเวลามาปักเบ็ดครับ นี่นำข้างคันนาครับ ตัดหญ้าออกดีๆ แล้วเอาเบ็ดมาปักครับ ครับ เบิ่งไปเรื่อยๆ ครับ นี่ครับ คันนี้ก็มีบักเขียบครับ ตามภาษาชาวไร่ชาวนาครับพี่น้อง ฝนก็ตกดีครับ ว่าสิแล้งบ่มีแล้งเลยครับปีนี้ ครับ เบิ่งน้ำครับ เนี่ยพู้นล่ะครับน้ำ เบิ่งครับพี่น้อง กลางทุ่งเต็มสระเลยครับ เบิ่งเด้อครับพี่น้อง เบิ่งน้ำครับ พู้นนะครับพี่น้อง ข้าวกำลังสิงามครับ เบิ่งเด้อครับพี่น้อง โอ้ยครับ น้ำครับ เบิ่งข้าวครับ กำลังแตกกอกำลังงามครับ นี่แหละครับ บรรยากาศแลงๆ ตามทุ่งไร่ทุ่งนาครับ ข้างบนก็มีต้นมะเขียบครับ มีต้นมะเขียบ มีป่ากล้วยครับ ทุกคันเลยครับ แต่คันใดน้อยๆ ก็บ่ปลูกไว้ครับ อันนี้เป็นต้นจานครับ อยู่กลางทุ่ง พ่อลาวมาปลูกไว้แต่โดนนะครับ ต้นใหญ่สูงท่วมหัวแล้วครับ สิเป็นดอกแล้วครับ บรรยากาศทุ่งไร่ทุ่งนาครับ ส่วนมากก็อยู่ในเมืองกรุงก็บ่ค่อยได้เห็นนะครับ บรรยากาศแบบนี้ อันนี้คือบรรยากาศบ้านนอกครับ ครับ คลิปนี้ก็มีแค่นี้แหละครับผม คันผู้ใดเบิ่งแล้วก็คิดฮอดบ้านฮอดช่อง ฮอดไร่ฮอดนาก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยเด้อครับ ช่องยูทูบน้อยๆ ครับ สวัสดีครับ